สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำเสนอนะครับในส่วนของข้อสอบประถมปลายนะครับ ระดับชั้นประถมปลายนะครับ ที่มีความน่าสนใจมานำเสนอนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเลยนะครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าตัวเลขแปดในข้อใดมีค่ามากที่สุด เราก็มาเช็คทีละช้อยนะครับ ช้อยกอไก่เนี่ยเราก็มานับหน่วยสิบร้อยพันแสดงว่ากอไก่คือ แปดพัน โอเคไหมครับ ขอไข่เราก็มาเช็คนะครับ หน่วยสิบร้อยแสดงว่ามีค่าแปดร้อยทีนี้เรามาดูข้อคอควายนะครับ หน่วยสิบร้อยแสดงว่าคอควายก็มีค่าแปดร้อยส่วนงองูหน่วยสิบมีค่าแปดสิบเขาบอกว่าตัวเลขแปดในข้อใดมีค่ามากที่สุดคำตอบก็คือกอไก่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ อ่า ทีนี้ ข้อสองนะครับ เขาบอกว่าค่าของวงเล็บสองคูณหนึ่งร้อยบวกกับหกคูณสิบบวกเก้าโอเค วิธีข้อนี้มันอาจจะทำได้หลายวิธี แต่ว่าผมนำเสนอวิธีง่ายๆเลย ถ้าเราเห็นตรงไหนเราก็คูณไปตามนั้น เพราะตัวเลขมันไม่เยอะ ใช่ไหมครับ โอเคสองคูณหนึ่งร้อยก็ได้สองร้อยหกคูณสิบได้หกสิบเอามาบวกได้สองร้อยหกสิบเก้าคูณหนึ่งได้เก้าเอามาบวกเข้าไปสองหกเก้าคำตอบข้อนี้ก็คือข้อกอไก่นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ เราก็คูณเลขไปตามปกตินะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เรามาดูที่ข้อสามนะครับ ข้อสามเขาบอกว่า โอ้โห คูณเลขแบบนี้มีค่าเท่าใด ถ้าสมมุติว่าเราคิดไม่ออกเนาะ ถ้าเราคิดไม่ออก เราก็คูณเลยครับ เอาสิบเจ็ดมาคูณกับยี่สิบเจ็ดให้เสร็จก่อน แล้วก็เอามาบวกกับสิบเจ็ดคูณยี่สิบสามแล้วเราได้ค่าตัวหนึ่งมา เราก็มาเช็คช้อยกอไก่ขอไข่คอควายงองู นั่นเป็นวิธีที่กรณีที่เราคิดไม่ออกนะครับ ถามว่ามันยากไหมมันมันก็อาจจะเสียเวลานิดนึงนะครับ แต่ถ้าเรารู้วิธีมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าคิดไม่ออกจริงๆ แล้วก็จับคูณกันตามปกติเลยครับอ่ะโอเค ผมจะนำเสนออีกวิธีหนึ่งนะครับอ่ะคูณนะพวกเราก็น่าจะคูณกันเป็นอยู่แล้วนะครับ สังเกตนะครับ ตรงนี้มีสิบเจ็ดตรงนี้มีสิบเจ็ดนะครับ แล้วตรงนี้เป็นเครื่องหมายบวก ผมก็จะทำการยุบวงเล็บสองวงเล็บนี้นะครับสิบเจ็ดผมจะดึงออกข้างนอกสิบเจ็ดดึงออกข้างนอก มันก็จะได้ว่าสิบเจ็ด คูณ นะครับ วงเล็บ ยี่สิบเจ็ดบวกสิบสาม อ่ะ ที่ไปที่มามันคือยังไงนะครับที่ไปที่มาของมันก็คือว่า ผมจะท่องแบบนี้นะครับผมจะท่องประมาณว่าเห็นไหมครับไอ้เครื่องหมายเนี่ย คูณกับคูณเนี่ย มันอยู่ข้างในถูกไหมครับ มันก็จะมาอยู่ข้างนอก ไอ้ที่เนี้ยไอ้บวกเนี่ยมันอยู่ข้างนอกมันก็จะเข้าไปอยู่ข้างใน หรือเราจะพูดว่าโอ้โหคนในเนี่ยมันอยากออกมาข้างนอกนะ คนนอกอยากเข้าไปข้างในนะครับโอเคถ้าทำย้อนกลับนะครับ สังเกตนะครับจากข้อนี้นะครับผมก็จะเขียนวงเล็บสองวงเล็บขึ้นมาก่อนนะครับ สองวงเล็บขึ้นมาก่อนเชื่อมด้วยเครื่องหมายบวกอ่าสมมุติว่าผมทำย้อนกลับนะครับเห็นไหมครับเครื่องหมายบวกเนี่ยอันเนี้ยมันอยู่ข้างในผมก็มาไว้ข้างนอก ไอ้คนที่อยู่ข้างนอกคือไอ้นี่ คนที่อยู่ข้างนอกก็อยากเข้าไปอยู่ข้างใน สิบเจ็ดแล้วก็เอามาวางข้างหน้า โอเคตรงนี้ไอ้ข้างนี้ไอ้นี่มาก่อนก็ยี่สิบเจ็ดไอ้นี่ก็ สิบเจ็ดคูณกับสิบสาม ข้อไหนครับคำตอบที่ถูกต้อง ข้อ คอควายนั่นเอง นะครับ โอเคนะครับหวังว่า คงตามกันทันนะครับโอเคในส่วนของข้อต่อไปนะครับ เขาบอกว่าถ้า A เป็นจำนวนคี่ A เนี่ยเป็นจำนวนคี่คำว่าจำนวนคี่คืออะไรครับหนึ่ง สองเอ่อโทษทีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ไปเรื่อยๆนะครับก็คือจำนวนคี่นั่นเองนะครับ เขาบอกว่าจำนวนคี่ที่มากกว่า A จำนวนแรกคือจำนวนอะไรอ่ะผมคิดง่ายๆสมมุติว่า สมมุตินะครับสมมุติว่า A เนี่ย คือสาม แสดงว่าตัวต่อไปคืออะไรครับ คือห้า ไม่งงนะครับ เขาบอกว่า A เป็นจำนวนคี่ แล้วทีเนี้ยเห็นไหมครับ A เป็นจำนวนคี่ผมก็กำหนดขึ้นมา จำนวนคี่ที่มากกว่า A เป็นจำนวนแรกอ่าจำนวนแรกคืออะไรครับก็คือเลขห้า เอ๊ะแสดงว่าไอเนี่ยมันทำยังไงเนาะมันถึงได้ห้า แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็น A บวกสองเข้าไป มันถึงจะได้ห้าแสดงว่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ ขอไข่นะครับ ทันกันไหมครับทันกันไหม ทันกันไหมครับอ่ะ ข้อสี่เรียบร้อยนะครับทีนี้ ข้อห้านะครับข้อห้าข้อห้าข้อห้า โอเค ก ก มีเงินเป็นสองส่วนเท่า สองส่วนสามเท่าของขอ โอเค คำว่า จำนวนเท่าของขอเนี่ยถ้าพูดไปแล้วก็คือคูณนะครับ มันก็จะได้ว่าสองส่วนสามเท่าของ หนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วกอจะมีเงินกี่บาททีนี้มันจะมาติดตรงว่าเราเนี่ย คูณหารเศษส่วนเป็นไหมถ้าเขาคูณหารเศษส่วนเป็นก็ไม่มีปัญหานะครับข้อนี้ ก็เอาอะไรครับสามมาตัดสาม หนึ่งเป็นสาม สาม ห้านะครับตรงนี้ก็จะได้ห้าสิบ แล้วก็เอา สองมาคูณกับห้าสิบคำนี้ข้อนี้ก็เลยตอบ หนึ่งร้อยบาทนั่นเอง นะครับ โอเคข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปข้อต่อไป เขาบอกว่าถ้าต้องการนะครับถ้าต้องการซื้อแท่งพลาส แท่งพลาสติกแท่งละห้าสิบสี่บาทจำนวนยี่สิบสองแท่งจะต้องเตรียมเงินเท่าใด อ๋อ ความหมายก็คือว่า ห้าสิบสี่เนี่ยมาคูณกับยี่สิบสองนะครับ ห้าสิบสี่คูณกับยี่สิบสองแล้วเท่ากับเท่าไหร่ นะครับ ประมาณเท่าใดจึงจะใกล้เคียงที่สุด โอเคผมคูณเลยนะครับ สองห้าสิบ ทดหนึ่ง สองห้าสิบเป็นสิบเอ็ดเอาสองคูณเหมือนเดิมนะครับหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สองบรรทัดนี้บวกกันได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สอง ได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งอ้าวโทษทีนะครับเห็นไหมทำผิดแล้วทำผิดแล้วโจทย์เขาให้ห้าสิบสี่ เอาคูณกับยี่สิบสองผมได้ห้าสิบห้าอ้าวไม่เป็นไรแก้ไขใหม่นะครับอันนี้ต้องดูนะครับต้องเช็คให้ดีๆนะครับ โอเค มันคือห้าสิบสี่มาคูณกับยี่สิบสอง สอง สี่เป็นแปด สอง ห้าเป็นสิบโอเคคูณกันสอง สี่เป็นแปด สอง ห้าเป็นสิบ รวมเลขนะครับอันนี้ได้แปด ได้แปดได้หนึ่งได้หนึ่ง โอเค หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดมีข้อไหนครับใกล้เคียงครับนี่ครับ หนึ่งพันสองร้อย ครับ สรุปว่าข้อหกตอบข้อควาย โอเค สังเกตนะครับแม้กระทั่งผมเหมือนกันที่ทำ เราคูณเลขไปมันอาจจะมีการคูณผิดพลาด นะครับมันเป็นเรื่องปกติ ทีนี้เราจะทำยังไงถึงจะไม่ผิดพลาดเราต้องซ้อมทำบ่อยๆนะครับ โอเค มา ในส่วนข้อเจ็ดนะครับเขาบอกว่าผลลัพธ์ในข้อใดมีค่ามากที่สุดข้อนี้ถ้าจะพูดไปแล้วเป็นข้อที่ถ่วงเวลาเรา ถ่วงเวลายังไงเราก็ต้องมาคูณดูทุกข้อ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 โอเคไหมครับ เริ่มที่กอไก่เลย อ่ะผมก็ตั้งเลยนะครับแปด หก สี่บวกสี่สิบสี่ก็บวกครับได้แปดได้ศูนย์ได้เก้าแสดงว่าข้อกอไก่ได้ เก้าศูนย์แปด ทันไหมครับกอไก่ได้ กอไก่ได้เก้า ศูนย์ แปดนะครับกอไก่อ่ะผมบวกถูกไหมบวกอ่ะแปด สิบโอเค ทีนี้ตรงนี้ผมคูณเลยนะครับสิบสอง เจ็ดเป็นแปด สิบสี่ ศูนย์ ไม่งงนะครับคูณเลย สองคูณยี่คูณสิบสองเป็นยี่สิบสี่แสดงว่าได้เท่าไหร่ครับแปดร้อยหกสิบสี่อ่ะข้อนี้ แปดหกสี่ ทีนี้ข้อนี้ อ่ะถ้าลบกัน มันก็น่าจะได้ประมาณเกือบแปดเก้าร้อยนะถ้าผมดูนะถ้าตั้งลบ แต่ข้อนี้เห็นไหมครับ เอาอย่างนี้ในส่วนของข้ององูนะครับ ผมก็จะมองว่าประมาณอ่ะสักหมื่นสี่แล้วกันอ่ะหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์มาหารกับสิบสี่ มาหารกับสิบสี่นะครับสมมุตินะ หารกันเนี่ยมันก็จะได้ประมาณ หนึ่งพัน หนึ่งพัน เลย แสดงว่าเห็นไหมครับอันนี้เก้าร้อยอืมเก้าร้อยต้นๆอันนี้แปดร้อยกว่าๆอันนี้ก็น่าจะ อืมอ่ะเพื่อไม่ให้สงสัย เจ็ดสี่ศูนย์เจ็ดศูนย์เอามาลบกับ เจ็ดสามหนึ่งเจ็ดสองอ่ะเราลบกันนะครับตรงนี้เหลือแปด ตรงนี้เหลือหกเหลือเก้า ตรงนี้ยืมไปหนึ่งเก้าเหลือแปดอ่าโอเค แสดงว่าข้อที่มากสุดก็คือข้อ งองูนั่นเอง นะครับสรุปข้อนี้ ยากไหมก็ก็ไม่นะก็เขาเรียกว่าอะไรโจทย์ฆ่าเวลาถ้าเราบวกลบคูณหารแม่นมันก็ไม่มีปัญหานะครับในส่วนของข้อเจ็ดนะครับโอเค ในส่วนของข้อแปดนะครับเขาบอกว่า ตัวเลขจำนวนใดมีค่าประมาณใกล้เคียง คำว่าใกล้เคียงนะครับประมาณใกล้เคียงประมาณใกล้เคียงกับหนึ่งล้านมากที่สุดนะครับ อันเนี้ย เก้าแสนต้นๆอ่ะ อันนี้เก้าแสน เก้าแสน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบอ่ะ ใกล้ไหมใกล้หนึ่งล้านไหม ถ้าเรามาดูไอ้นี่น่าจะใกล้กว่านะเนี่ย เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าโอ้เยอะกว่าไอ้นี่อีก นะครับส่วนไอ้เนี่ยมันจะเข้าใกล้สิบล้านแล้วครับ สรุปว่าข้อนี้ตอบข้อ ข้อไหนครับ ตอบ คอควายครับ โอเค ข้อต่อไปนะครับ อ่ะข้อเก้าข้อเก้า ข้อเก้าเขาบอกว่านะครับข้อเก้าบอกว่า A เนี่ยเอามาบวกกับสองได้เจ็ด เลขอะไรเอามาบวกกับสองได้เจ็ด อืม เลขอะไรมาบวกกับสองได้เจ็ด แสดงว่า A คือ อ่ะผมเขียนตรงนี้แล้วครับ A เท่ากับ ห้า รู้ได้ยังไง ห้าบวกกับสองก็ต้องได้เจ็ด แสดงว่า A เรียบร้อย B ล่ะ B ล่ะ เอา B บวกอะไรล่ะ ได้ บวกไอเนี้ย วิธีการง่ายๆก็โยนไอเนี้ยมาลบออกนะครับจากสิบเอ็ดแสดงว่า B เท่ากับแปด แปดบวกสามก็จะได้สิบเอ็ดนะครับ อ่ะ C บวกสี่ได้สิบเจ็ดแสดงว่า C เดียวเท่ากับสิบสาม ทีนี้เขาบอกว่า A บวก B บวก C ตรงกับข้อใดก็จับทั้งหมดเนี้ยมาบวกกันนะครับ จับทั้งหมดนี้มาบวกกัน บวกกันได้เท่าไหร่ครับ อันนี้บวกกันได้สิบสาม สิบสามบวกสิบสามเป็น ยี่สิบหก ทันกันไหมครับ ข้อนี้ตอบยี่สิบหกนะครับ โอเค ข้อที่สิบครับทีนี้ ข้อที่สิบกำหนดให้ ไอ้สองเนี่ย มาบวกกับสามเหลี่ยมได้สี่แสดงว่า สามเหลี่ยมเท่ากับสอง สามเหลี่ยมเท่ากับสองนะครับทีนี้เขาบอกว่าสามเหลี่ยมมาบวกกับสี่เหลี่ยมไอ้เนี่ยคือสอง สองมันมาบวกกับอะไรครับได้แปดครับหกครับ แสดงว่าสี่เหลี่ยมคือหก คำตอบในข้อนี้ก็คือข้อ ขอไข่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับขอจบเพียงเท่านี้